แย่มากเลยทำไมต้องกลัว ต้องรู้สึกกังวลทำไมเทรดแล้วต้องรู้สึกไม่ดีรู้สึกแย่ทำไมการเทรดมันทำให้ฉันเป็นคนแบบนี้ไม่ใช่ค่ะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ไอ้ความกลัวกับความกังวลเนี่ยมันติดตัวเราอยู่ตลอดเวลา จริงไหมคะช่วยตอบหน่อยค่ะ อาการกลัวกังวลนะคะ กลัวกังวลเวลาที่เราจะเทรดนะคะ กลัวกังวลกับการเทรดเนี่ยเราจะแก้อาการนี้ยังไงนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็มีปัญหาเรื่องนี้อยู่ใช่ไหมคะ การที่เรารู้สึกกลัวหรือกังวลทุกคนสังเกตไหมว่า อะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามีความรู้นะคะ เราจะไม่ไม่มีความกลัวหรือความกังวล เราจะมีแต่ความรู้แล้วก็มั่นใจ แต่ถ้าหากว่าเราอ่ะไม่มีความรู้ เราไม่มั่นใจ เราไม่ชัวร์เป็นไงคะ เราจะกลัว นึกออกใช่ไหม เราจะกังวลใช่ไหมคะ ก็จะเป็นพลังงานหรือเป็น vibe ที่แบบ เฮ้ย เทรดเดอร์อ่ะ มันควรจะอยู่ใน vibe ที่กลัวๆกล้าๆกังวลหรือเปล่า คุณลองนึกภาพดูว่าคุณเป็นเทรดเดอร์แบบนั้นไหม เป็นเทรดเดอร์ที่แบบวิตกจริตแบบมีความกังวลตลอดเวลาในการเทรดไหม คุณเป็นแบบนั้นตลอดทั้งชีวิตของการเป็นเทรดเดอร์ไหม มันก็คงไม่ใช่จริงไหมคะ มันก็ควรจะมีความรู้ป่ะ ถ้าคุณมีความรู้อะแล้วคุณมาเทรดอะ ผลลัพธ์ของคุณจะเป็นยังไง ใช่ คุณมีความรู้ คุณต้องขับเคลื่อนพอร์ตของคุณด้วยความรู้ฮะ ถ้าคุณไม่มีความรู้ คุณจะขับเคลื่อนพอร์ตของคุณด้วยอารมณ์ค่ะ คุณจะขับเคลื่อนพอร์ตของคุณด้วยความรู้ หรือจะขับเคลื่อนด้วยอารมณ์คุณเลือกได้ ดังนั้นเนี่ยสำหรับเต้ยนะคะ คือแบบเวลาเทรดไม่มีความกังวล ไม่มีความกลัว เพราะว่าเต้ยขับเคลื่อนพอร์ตด้วยความรู้ ต่อให้ เอส แอล ใช่ไหมเต้ยก็เทรดใหม่ เข้าใหม่ ถ้ายังสัญญาณยังได้อยู่ สัญญาณยังได้อยู่ก็เข้าใหม่ อย่าลืมว่า เอส แอล เนี่ยเราวางเพื่อปกป้องความเสี่ยงของพอร์ตเรา ถ้าเราไม่วางเท่ากับพอร์ตเรากำลังเสี่ยง ต่อให้เรา เอส แอล ใช่ไหมคะ เราก็สามารถที่จะ เช็คว่าเฮ้ยไปต่อได้ไหม ยังอยู่ในแผนไหม พฤติกรรมยังได้หรือเปล่า ถ้ามันได้เป็นไงคะ ก็เทรดใหม่ ถ้าคุณเข้าใจ key เนี้ย คุณจะเทรดแล้วก็ทุกแผนคุณจะมี เอส แอล เป็นเรื่องปกติ ทุกแผนจะมี เอส แอล เป็นเรื่องปกติเลย แล้วการวาง เอส แอล ก็ไม่ใช่แบบวางเพื่อกลัว ไม่ใช่แบบวางเพื่อกลัวว่ามันจะลากไปไกล กลัวว่ามันจะนู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราวาง เอส แอล ด้วยด้วยความรู้สึกกลัวนะ แล้วอุ๊ยถ้าตรงเนี้ยขาดทุนแล้วฉันต้องขาดทุนเท่านั้นเท่านี้ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเรารู้สึกถึงตัวเลขที่เราเห็นอะเวลาเราวาง เอส แอล ใช่ไหมโหฉันต้องขาดทุน สามร้อยเหรียญเลยเหรอ ฉันต้องขาดทุนห้าร้อยเหรียญเลยเหรอ แล้วคุณรู้สึกไม่โอเคอะเวลาที่คุณรู้สึกไม่โอเค ความรู้สึกอะมันคือคำตอบตั้งแต่แรกแล้วว่าคุณไม่ควรจะเปิดออเดอร์นั้น และคุณต้องเช็คว่า แล้วไอ้จำนวนหลอตเท่าไหร่ ที่คุณเห็นว่าถ้าระยะ เอส แอล ประมาณเนี้ยจำนวนหลอตเท่าไหร่ที่เราอะรู้สึกดี รู้สึกปลอดภัย อยู่ในความรู้สึกที่แบบไม่มีความกลัวความกังวล ซึ่งของเต้ยอะเทรดไม้ละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จริงนะคะ บางคนอาจจะรับไม่ได้ ฉัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เพียงพอแล้ว คุณก็ไปดูว่า อ๋อ โอเค ถ้าคุณแบบเทรด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณโอเค ก็จะหมายความว่าทุกครั้งเนี่ยคุณต้องเทรด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ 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 แล้วคุณก็ค่อยๆเพิ่มนะ จาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อาจจะเพิ่มเป็น สองเปอร์เซ็นต์ นะ พอพอร์ตเริ่มโต เอ้ย ลองเพิ่มเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ซิ เราดูว่าเรารับได้ไหม พอเราเริ่มขยายแบบเปอร์เซ็นต์มากขึ้นเรารับได้ไหม ถ้าความรู้สึกของเราอะ เอ้ย มัน flow นะ เราก็ค่อยๆเพิ่มก็ได้ ให้ทุกคนรู้ก่อนว่าเวลาที่เรากลัวหรือกังวลเนี่ย มันไม่ใช่ว่า แย่มากเลยทำไมต้องกลัวต้องรู้สึกกังวล ทำไมแบบเทรดแล้วต้องกลัวการเทรดทำไมเทรดแล้วต้องรู้สึกไม่ดีรู้สึกแย่ ทำไมการเทรดมันทำให้ฉันเป็นคนแบบนี้ ไม่ใช่ค่ะทุกคนต้องเข้าใจก่อนค่ะว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ค่ะคุณจะมีไอ้ความคิดความกลัวความรู้สึกของการกลัวเนี่ยอยู่ในตัวอยู่แล้วคุณจะมีความวิตกกังวลเนี่ยอยู่ในตัวอยู่แล้วค่ะไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ไอ้ความกลัวกับความกังวลเนี่ยมันติดตัวเราอยู่ตลอดเวลาจริงไหมคะช่วยตอบหน่อยค่ะคุณรู้ตัวเองปะ ว่ามันมี อยู่ ติดตัวคุณตลอดเวลาแหละแล้วมันมีมาตั้งแต่คุณเกิดแล้วฮะ แล้วมันคือ เพื่อนร่วมทางของชีวิตคุณค่ะ มันคือเพื่อนร่วมทางของชีวิตคุณ ไม่มีทางที่มันจะหายไปจากชีวิตคุณนะ ไม่มีทาง ไม่มีทางเลยที่มันจะหายไปจากชีวิตคุณมันจะอยู่กับคุณไปจนคุณตายนั่นแหละ ทีนี้ เราจะต้องมา อยู่กับเขา ด้วยความเข้าใจค่ะ ว่าความกลัวเนี่ยมันมาเพื่อ <laughs> ความกังวลเนี่ยมาเพื่อ เราจะต้องอยู่กับมันด้วยความเข้าใจดังนั้นเนี่ย เวลาที่เรามีความกลัวได้ให้คีย์ง่ายๆเลยถ้าคุณเป็นเทรดเดอร์แล้วคุณรู้สึกกลัว เวลาที่คุณกลัวเนี่ย มันคือมาจาก เรา ไม่มั่นใจใช่ปะ เวลาเรารู้สึกกลัวให้เราไปดูว่า เรายังขาดอะไรอยู่ เวลาที่เรากลัวเนี่ยมันมีแค่ว่าเรายังขาดอะไรถ้าสมมติว่าไม่ใช่เรื่องของการเทรดเวลาที่เราจะกลัว อะไรสักอย่างหนึ่งเกิดขึ้นในชีวิตอะมันคืออาจจะเป็นเรื่องความมั่นคงการที่แบบไม่ไม่ไม่กล้าเปลี่ยนงานไม่กล้าที่จะทำอะไรบางอย่างคืออะไรคะมันอยู่ใน comfort zone อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะมันมันคือหลายๆอย่างอะฮะ มันไม่ต้องเฉพาะเรื่องเทรดหรอก ทีนี้เรื่องเทรดอะเวลาที่เรากลัวคืออาจจะเกิดจากความรู้ ที่เรามีเนี่ยมันอาจจะยังไม่มากพอ ฉันยังไม่เข้าใจเทคนิคหรือเปล่า ยังไม่เข้าใจระบบเทรดหรือเปล่า ฉันยัง money management ไม่ดีหรือเปล่ากลัวที่แบบเคยมีความผิดพลาด ฉันแพ้บ่อยมากในช่วงเวลาที่ผ่านมาตอนนี้ฉันก็เลยกลัวการเทรดไปแล้วเนี่ย เพราะว่าผิดพลาดบ่อย ไอความผิดพลาดที่ผ่านมาได้เรียนรู้อะไรจากมัน เติบโตจากความผิดพลาดนั้นไหมถ้าเราไม่เรียนรู้อะไรจากความผิดพลาดเลยไม่ได้เติบโตจากความผิดพลาดเลยเป็นไงคะมันก็จะกลายเป็นแบบเหมือนเราแบบโดนทิ่มหลังตลอดเวลาแบบเจ็บปวดตลอดเวลามันก็จะเจ็บปวดตลอดเวลาถ้าเราไม่เคลียร์มันแต่ถ้าเรามองว่าเฮ้ยช่วงเวลาที่เราเคยแพ้ที่เราเคยสูญเสียมันคือบทเรียนนะที่ทำให้ฉันรู้ว่าไอ้พฤติกรรมแบบนั้นน่ะถ้าฉันทำซ้ำฉันก็มีผลลัพธ์แบบนั้นนั่นแหละแต่ถ้าฉันหยุดพฤติกรรมเหล่านั้นได้ ฉันก็ สามารถที่จะเรียนรู้ได้ว่าแล้วฉันต้องพัฒนาตัวเองยังไงต้องแก้ไขตรงไหนแล้วฉันจะเติบโตสุดท้ายเนี่ย มันก็จะทำให้เรารู้ว่าเรามีความรู้เพียงพอไหม ใช่ไหมคะ เราฝึกฝนมากพอไหม back test forward test มีสถิติเป็นของตัวเองไหม มั่นใจในตัวเลขไหม มันจะมีอย่างนี้ค่ะทุกคน เต้ยบอกทุกคนว่าทุกคนคะพฤติกรรมทองเนี่ย ที่เต้ยสอนทุกคนไป win rate นะคะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ทุกคนรู้ไหมว่าเราเทรดร้อยไม้นะคะ เราจะแพ้แค่ครึ่งไม้เท่านั้นเองค่ะทุกคน อันนี้อันนี้ขี้โม้อยู่นะคะ แล้วคุณก็บอกว่า โคตรแบบโคตรโคตรเซียนโคตรเป๊ะโคตรเจ๋งเลยแล้วคุณเชื่อเลยนะ คุณเชื่อได้เลยว่าแบบโหเทคนิคนี้พฤติกรรมทองคือแบบเทรดแบบแทบไม่แพ้เลยนะแทบไม่แพ้เลยนะ แล้ว ไอ้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณก็แบบเอาไปแล้วแบบโหด้วยความเชื่อเทรดด้วยความเชื่อ คุณเชื่อไงแล้วคุณเวลาคุณเปิดออเดอร์นะ ลึกๆแล้วคุณเชื่อมันจริงหรือเปล่า มันเป็นตัวเลขของใคร เป็นตัวเลขของเต้ยเนาะ ไม่ใช่ตัวเลขของคุณ พอคุณมาเทรดอะ แล้วบังเอิญแม่งแพ้ แพ้ปุ๊บเป็นไงคะ อาจารย์เต้ยบอกว่าแพ้แค่ครึ่งไม้ นี่กูแพ้เต็มๆเลยเนี่ยไม้เนี่ย ความรู้สึกเป็นไงคะ เริ่ม เริ่มไม่ เริ่มไม่อันนี้ละ เทรดอีก แพ้อีก เทรดอีก แพ้อีก เป็นไงคะ เราก็จะเริ่มรู้สึกไม่เชื่อมั่นไม่ศรัทธาในในเทคนิคในกลยุทธ์ละ แต่คุณอย่าลืมนะ ตัวเลขเนี้ย คือเซียนเขาเทรดเนาะ อ่ะเรามองว่าเซียนเซียนเต้ยเขาเทรดได้ตัวเลขนั้น เขาเทรดแบบไม่แพ้เลยอ่ะ เขาเทรดไม่แพ้เลยนะ แพ้ครึ่งไม้ ทุกคนอาจจะนึกอยู่ว่าแพ้ครึ่งไม้เป็นยังไงนะ ไม่ต้องไปนึกมันหรอกนะ มันเป็นโจ๊ก ทุกคนจะได้จำได้ไง แต่ยกตัวอย่างเพื่อให้คุณจำได้นะ เพราะ skill ตัวเลขเนี่ย เพราะ skill ของของคนคนนี้ ของเซียนนะ skill ของเซียนอะ ในการเทรดอะตัวเลขสถิติมันก็เลยสูง แต่เราอะต้องมีสถิติเป็นของตัวเองใช่ปะต้องมีตัวเลขของตัวเอง ดังนั้นเนี่ย ต่อให้ได้บอกว่า pattern นี้เทคนิคนี้นะ คุณเทรดเลยเทคนิคนี้นะเนี่ย ไป forward test นะ ไปลองดูว่าเวลาเป็นตัวเลขของตัวคุณอะมันกี่เปอร์เซ็นต์ คุณจะได้รู้อัตราการแพ้ชนะของคุณไง เวลาคุณเทรดอะคุณจะได้รู้ว่า อ๋อ ตอนนี้แพ้ ใช่ไหมไม่เป็นไร สถิติของฉันเนี่ย ตัวฉันเนี่ย ด้วยเทคนิคเนี้ยที่ฉัน copy เทคนิคของอาจารย์เต้ยมาเนี่ย skill ฉันเนี่ยในการแบบ มองเห็นอะแล้วได้เทรดมันอะ skill ฉันอะคือ win rate อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย พอโตไหม ยังไงก็โต นั่นแหละ แล้วตัวเลขของเรากับของเพื่อนล่ะ จะเท่ากันไหม ก็ไม่เท่ากัน ของคุณกับโค้ชบราโวเท่ากันไหม ก็ไม่เท่ากัน ตัวเลขของเขาไม่ใช่ของเรา ของเราก็ไม่ใช่ของเขา ดังนั้นเนี่ย ต่อให้เทรดเหมือนกัน ไม่มีทางที่ตัวเลขจะเท่ากันเลย ไม่มีทาง ดังนั้นเนี่ย ได้ความรู้ไป ใช่ไหมคะ ช่วงนี้นะเต้ยเพิ่งสอน เพิ่งสอนนักเรียนคอร์สเจรไนไปเนาะ ใน ในเจรไนเต้ก็สอนกับนักเรียนไปนะว่า ทุกคนรู้ไหมว่าชุดความรู้ที่เต้สอนคุณไปนะ ถ้าวันเนี้ยคุณเรียนไปคุณรับความรู้ไป รู้ไหมว่าเป็นการเรียนรู้แค่ระดับหนึ่งเท่านั้น อย่างน้อยๆนะ ความสำเร็จนะ จะต้องมี ทั้งหมดสามระดับ สามระดับมีอะไรบ้างนะคะ หนึ่ง สุตตมยปัญญานะคะ สุตตมยปัญญาก็คือเหมือนกับว่าเป็นการแบบเรียนรู้ด้วย ด้วยการฟัง เหมือนตอนเนี้ยคุณกำลังฟังเต้ยอยู่ใช่ปะ เป็นการเรียนรู้ด้วย ด้วยการฟัง การรับข้อมูลมา ใช่ไหม ได้ยินมา เขาเล่าว่าอะไรพวกเนี้ย เก็ตไหม ปัญญาจากการฟังอ่ะ เหมือนตอนนี้คุณฟังได้อยู่อ่ะ ถ้าคุณแค่ฟัง ฟัง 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 ฟังอย่างเดียวอ่ะ แล้วก็ คุณไม่ได้แบบ ผ่านการเรียนรู้ขั้นอื่นด้วยอ่ะมันก็ยังไม่ไม่ไม่ใช่เป็นความรู้ที่ทำให้เราประสบความสำเร็จนะคะอันที่สองจินตานะคะจินตามยปัญญานะคะจินตามยปัญญาเนี่ยทุกคน คือเป็นการเขาเรียกว่าการเรียนรู้ที่ผ่านการคิดนะเหมือนกับว่าวันเนี้ยคุณฟังได้ไปอย่างเงี้ยใช่ไหมคิดก่อน นะคิดวิเคราะห์ตกผลึกความรู้มันต้องคิดก่อนอะนะมีการคิดวิเคราะห์มีการแบบดูเรื่องของ ความจริงเนื้อหาอะไรอย่างเงี้ยต่อมาค่ะการเรียนรู้ระดับที่สามภาวนาภาวนามยปัญญานะคะเป็นปัญญาที่เกิดจากการปฏิบัติข้อแรกปัญญาจากการอะไรคะฟังใช่ไหมรับข้อมูลมานะอันที่สองคือเป็นปัญญาจากการคิดใช่ไหม อันที่สามคือเป็นปัญญาจากการปฏิบัตินะดังนั้นเนี่ยการเทรดก็เหมือนกันนะการเทรดเนี่ยเหมือนกับว่าเต้ยบอกคุณเต้ยสอนคุณคุณฟังใช่ไหมคะคุณจะไม่ได้เกิดปัญญาอย่างแท้จริงอะปัญญาอย่างแท้จริงมันจะต้องผ่านทั้งหมดสามขั้นนะก็คือคุณจะต้องไป ปฏิบัติด้วยไปลงมือทำด้วยนะคะแล้วก็ มีการแบบเก็บสถิติมีการดูแล้วจนสุดท้ายมันมีตัวเลขของตัวเองแล้วทีนี้พวก pattern ต่างๆหรือว่าเทคนิควิธีการใช้วิธีการเทรดหรือว่าจริตการเทรดการเข้าเทรดต่างๆจังหวะต่างๆมันจะเป็นของคุณเท่านั้นคุณจะเห็น ในโลกใบนี้สำหรับคนที่เป็นเทรดเดอร์ในสังคมเทรดเดอร์คุณจะเห็นหมดเลยว่าเรียนมาจากที่เดียวกันเทรดไม่เหมือนกันเลยและนี่ก็คือเนื้อหาของเราในวันนี้นะคะแต่เชื่อว่าถ้าเราเข้าใจตรงนี้อย่างที่บอกค่ะเรามีความรู้เรามีความมั่นใจความกลัวเราจะมีไหมไม่มีอยู่แล้วความกังวลเราจะมีไหมไม่มีอยู่แล้วใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยความกลัวความกังวลทั้งหมดนะคะสามารถที่จะเคลียร์ได้นะด้วยการที่เราเนี่ยมีความรู้ค่ะ มีความรู้แล้วก็มีความเข้าใจ แค่รู้เข้าใจฝึกฝนแล้วก็มีปัญญาครบนะคือเป็นเป็นความสำเร็จนะที่ต้องให้ทุกคนแบบเข้าใจเลยว่าไอ้ความสำเร็จเนี้ยนะคะคือเรียนรู้ด้วยสามระดับเนี้ยก็จะส่งต่อให้เราเนี่ยไปในระดับที่สูงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะแต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยอยากจะปลดปล่อยตัวเอง ให้เบาสบายมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วบางทีแบบมันเทรดแล้วรู้สึกว่าเป็นทุกข์รู้สึกว่าตัวเองแบบ ไม่สบายใจ รู้สึกว่าตัวเองยังติดอะไรบางอย่างอยู่กับการเทรดอย่างเงี้ย ง่ายที่สุดก็คือว่าอยากให้เราอะไปโฟกัสตัวเองนะโฟกัสตัวเองก็คืออาจจะฝึกสมาธินะให้เท่าทันอารมณ์ตัวเองมากยิ่งขึ้นจับอารมณ์ตัวเองให้ทันอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ อยู่กับปัจจุบันให้ได้มากที่สุดโฟกัส แค่สิ่งที่เราเห็นเท่านั้นนะ เวลาเราเทรดนะคะเหมือนเวลาที่เต้ยบอกกับนักเรียนทุกเช้าเนาะจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเต้ยจะมีวางแผนเทรดให้กับนักเรียนทุกเช้าในห้องท่าไม้ตายพันล้านเต้ยก็จะบอกกับนักเรียนเสมอว่า ให้เราเนี่ยอยู่กับปัจจุบันนะเวลาที่เราเทรดเนี่ยให้เทรดตามสิ่งที่เห็นอย่าไปเทรดตามสิ่งที่เราคิดเพราะว่าเวลาที่เราแบบไปคิดว่าคิดว่ามันจะอย่างนั้นอย่างนี้คิดว่าจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยเราไม่ได้อยู่กับปัจจุบันเลยแต่ถ้าเราโฟกัสที่ปัจจุบันเราจะเทรดตามสิ่งที่เราเห็นตอนนี้เห็นอะไรมันกำลังทำอะไรตรงจุดไหนเข้าได้บ้างถ้ามันเปลี่ยนหน้าตาเปลี่ยนแบบเราก็อย่าไปติด bias อย่าไปเทรดตามสิ่งที่เราคิดนะให้เราอยู่กับปัจจุบันนั่นแหละปัจจุบันมันกำลังทำอะไรอยู่ก็เป็นไปตามนั้น และเราจะเบาสบายมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเราอยู่กับปัจจุบัน อยู่การเทรดก็คือโฟกัสแค่ปัจจุบันเท่านั้น เป็นไงคะ ชอบความรู้ประมาณนี้ไหมคะ นี่ก็คือรายการ Trader Vibe นะคะ คลื่นของเทรดเดอร์ แต่ก็เชื่อว่าสิ่งที่ถ่ายทอดแล้วก็แบ่งปันให้กับพวกเราในวันนี้นะคะ ก็จะทำให้พวกเราเนี่ยอยู่ในคลื่นที่ดีๆ แล้วก็เติบโตไปในคลื่นแห่งการเติบโตนี้ไปด้วยกันนะคะ
ราคานี้จริงเหรอแม่
อืม
กำลังจะมีคอร์สใหม่นะคะเป็นสิบสี่วันปั้นเทพเทรดสั้นทุกคนจะได้เรียนรู้เดี๋ยว
เนื้อหาใน Mastering
ขอเป็นหน้าเออ
Mastering Supply and Demand Zone
ใช่แล้วเป็นแบบ
เรื่องแนวรับต้านอย่างละเอียด Demand Zone Supply Zone อย่างละเอียดใช่ทั้งหมดเลยใช่
ทั้งหมด อย่างละเอียดเลยนะเหมือนคอร์สใหญ่เลยนะ
ใช่ใช่อย่างละเอียดเลย
แล้วก็ได้เรียน scalping
ได้เรียน scalping ด้วย
แล้วก็ได้เรียน
Supply Side ด้วยเป็นอ่าใช่เนื้อหาเต็ม
แบบเต็มเนื้อหาเต็ม ในราคา
โปรโมชั่นก่อนละกัน คือต้องบอกว่าเป็นราคาโปรโมชั่น
อ่ะค่ะ
สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
แบบ เป็น Early Bird สำหรับคนที่ตัดสินใจ
ใช่ ใช่ ซึ่งปกติถ้าเกิดว่าสามคอร์สเนี้ยรวมกันนะราคาจะอยู่ประมาณแสนหนึ่ง
ใช่
ประมาณแสนประมาณแสนนิดๆแต่เนี้ยคือโปรโมชั่นตอนเนี้ยสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยต้องบอกว่าสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเนี้ยสิบสี่วัน
ใช่ค่ะ อืม ก็คือเรียนกันสิบสี่วัน
สิบสี่วันใช่จบ คือเราอะอยู่กันแบบสดๆอะสิบสี่วัน
ค่ะ
เรียนเสร็จปุ๊บใช้เนื้อหาเข้ามาเทรดเลยอืม
อืม
แล้วก็ชี้เป้า ชี้เป้า ชี้เป้า ชี้เป้า
โห
เรียนรู้จากการเทรดจริง แล้วก็ห้องไลน์เนี่ยคืออยู่ตลอดนะ ไม่ได้มีการลบทิ้ง
อืม